สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้วันจันทร์ที่ 6 กันยายน เวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เรามาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เรายังคงเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องร้อยละและอัตราส่วน โดยคุณครูผู้สอน คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน เราจะเรียนกันในหัวข้อที่ 5 นะคะ ในเรื่องของมาตราส่วนค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วนไปแล้วนะคะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของคำว่ามาตราส่วนบ้างนะคะ มาตราส่วนคืออะไร มาตราส่วนก็คืออัตราส่วนนะคะ ที่แสดงการเปรียบเทียบระหว่างความยาวในภาพ หรือในแผนที่ กับความยาวจริง เราเรียกว่ามาตราส่วน โดยความยาวอาจจะมีหน่วยเป็นหน่วยเดียวกัน หรือมีหน่วยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะนักเรียน
มาตอนนั้นเมื่อวานก็หลับแล้ว นี่ยังไม่มาเนี่ย
เนี่ย ไปซื้อของกินมาให้ไง ผมรู้แล้วว่าคุณออกไปไหนไม่ได้นะ คุณ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะนักเรียน ถ้าบอกว่ามาตราส่วน1ต่อ2มาตราส่วน1ต่อ2หมายความว่าอะไร มาตราส่วน1ต่อ2ก็หมายความว่าความยาวในแผนผังหรือแผนที่1หน่วย แทนความยาวจริง2หน่วย หรือกล่าวได้ว่าแผนผังหรือแผนที่ย่อส่วนจากของจริงลงมา2เท่านั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้าบอกว่ามาตราส่วน2ต่อ1 2ต่อ1หมายความว่าอะไร2ต่อ1ก็หมายความว่าความยาวในแผนผังหรือแผนที่2หน่วย แทนความยาวจริง1หน่วย หรือกล่าวได้ว่าแผนผัง ขยายส่วนของจริงขึ้นมา2เท่า ในการเขียนมาตราส่วน ที่ใช้หน่วยเดียวกัน ถ้ามีหน่วยเดียวกัน เราจะไม่ต้องใส่หน่วยนะคะ เช่น บอกไปเลยว่าเป็น 1 ต่อ 100 แต่ในกรณีที่ การเขียนมาตราส่วนใช้หน่วยต่างกัน จำเป็นนะคะที่จะต้องระบุหน่วยในการเขียนมาตราส่วนด้วย เช่น 1 เซนติเมตรต่อ 50 เมตร ต่อไปนะคะนักเรียน เราลองมาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาของเรื่องมาตราส่วนกันนะคะ โจทย์บอกว่าวายุเขียนแผนผังของสระน้ำ ดังรูปนี้นะคะนักเรียน ทางซ้ายมือนะคะ โดยกำหนดมาตราส่วนไว้ข้างล่างนี้นะคะ มาตราส่วน ที่วายุกำหนดไว้ก็คือ 1 เซนติเมตรต่อ 25 เมตร ความยาวและความกว้างของสระน้ำเป็นเท่าไหร่ วิธีคิดนะคะ มาตราส่วนที่วายุกำหนดก็คือ 1 เซนติเมตรต่อ 25 เมตร หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าถ้าความยาวในแผนผัง มีความยาว 1 เซนติเมตร ความยาวจริงๆก็จะมีค่าเท่ากับ 25 เมตร การจะหาความยาวจริงได้ จะต้องรู้ความยาวในแผนผังก่อนนะคะนักเรียน ดังนั้นเราจึงต้องนำไม้บรรทัดนะคะ มาวัดความยาวนะคะในแผนผังของสระน้ำก่อน ซึ่งถ้าเราใช้ไม้บรรทัดวัด เราจะพบว่าสระน้ำนะคะ มีความกว้างนะคะอยู่ 2 เซนติเมตร มีความยาวอยู่ 3 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ 3 เซนติเมตร ต่อไปเราก็จะไปหาความยาวจริงของสระน้ำนะคะนักเรียน เมื่อเราวัดนะคะ ความยาวนะคะของสระน้ำในแผนผังได้แล้วนะคะ ซึ่งเราพบว่ามีความกว้างนะคะ 2 เซนติเมตร และมีความยาวนะคะ 3 เซนติเมตร ดังนั้นเราจะมาคำนวณนะคะหาความยาวและความกว้างของสระน้ำจริงๆนะคะว่า กว้างและยาวเท่าไหร่ ซึ่งความกว้างในแผนผังคือ 2 เซนติเมตร แสดงว่าความกว้างจริงๆของสระน้ำ ก็ต้องเอา 2 ไปคูณ 25 เพราะ 1 เซนติเมตร เท่ากับ 25 เมตร ตามมาตราส่วนที่วายุกำหนดไว้ ถ้า 2 เซนติเมตร ก็จะมีความกว้างเท่ากับ 50 เมตร ต่อมาดูความยาวบ้างนะคะ ความยาวในแผนผังวัดได้ 3 เซนติเมตร แสดงว่าความยาวจริงๆ ก็จะต้องเอา 3 คูณ 25 ก็จะได้เท่ากับ 75 เมตร ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้สระน้ำที่มีความยาวจริงๆเท่ากับ 75 เมตร และความกว้างจริงๆก็คือ 50 เมตรนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะนักเรียน มีบ้านนะคะ บ้านของกิ่งนะคะนักเรียน แล้วก็กิ่งออกมากางเต็นท์นะคะ โดยกำหนดนะคะระยะทางจากบ้านมาที่เต็นท์เท่ากับ 12.5 เซนติเมตร โดยมาตราส่วนนะคะกำหนดว่า 1 เซนติเมตรต่อ 450 เมตรนะคะนักเรียนต้องหามาตราส่วนที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าบ้านของกิ่ง คือตรงนี้ใช่ไหมคะนักเรียน บ้านของกิ่งอยู่ตรงนี้ อยู่ห่างจากที่กางเต็นท์นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ในระยะจริงนะคะ ในระยะจริง จากแผนผังนะคะ บอกว่าบ้านของกิ่งอยู่ห่างจากที่กางเต็นท์เท่าไหร่คะ แผนผังวัดได้ 12.5 เซนติเมตร โดยมาตราส่วนในการวาดแผนผังครั้งนี้ก็คือ 1 เซนติเมตรต่อ 450 เมตร จากรูปโจทย์กำหนดให้คือ มาตราส่วน 1 เซนติเมตรต่อ 450 เมตร ซึ่งบ้านของกิ่งอยู่ห่างจากที่กางเต็นท์ตามแผนผังก็คือ 12.5 เซนติเมตร แสดงว่าอะไรคะนักเรียน แสดงว่าระยะจริงบ้านของกิ่งอยู่ห่างจากที่กางเต็นท์ก็ต้องเอา 12.5 คูณด้วย 450 จะได้เท่ากับ 5,625 เมตร ดังนั้นเราก็ตอบได้ว่าบ้านของกิ่งอยู่ห่างจากที่กางเต็นท์ 5 กิโลเมตร ก็คือ 5,000 เมตรนะคะ กับอีก 625 เมตรนั่นเองค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ ข้อต่อไปนะคะ นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องมาตราส่วนนะคะ โจทย์บอกว่าขนาดของธงชาติไทย จริงๆแล้วนะคะ ก็คือวัดจริงๆเนี่ยธงชาติไทยจริงเนี่ยนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 80 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 120 เซนติเมตร ถ้านุ่นต้องการวาดแผนภาพนะคะวาดภาพธงชาติไทยโดยให้มีมาตราส่วนเป็น1:20กำหนดไปเลยนะคะว่าเราจะต้องวาดธงชาติไทย1:20ใช้มาตราส่วนนี้นะคะคือ1:20นุ่นจะวาดธงชาติไทยมีพื้นที่เท่าใดนะคะ มาตราส่วนก็คือ ถ้านุ่น วาดนะคะ ยาว1เซนติเมตร แสดงว่า นะคะ ธงชาติไทยขนาดจริงๆก็จะมีขนาดเท่ากับ20เซนติเมตร ถูกไหมคะนักเรียน20เซนติเมตร มาดู หมายความว่าอะไรก็หมายความว่าความกว้างจริงๆ80เซนติเมตรในภาพเราจะวาดเท่าไหร่ก็เอา80ไปหาร20ก็จะได้เท่ากับ4เซนติเมตรอันนี้คือความกว้าง ต่อไปมาดูความยาวบ้างความยาวจริงๆของธงชาติก็คือ120เซนติเมตร แต่ในการวาดจริงๆนะคะ1:20แสดงว่าในการวาดก็ต้องเอา120หารด้วย20ก็จะได้เท่ากับ6เซนติเมตรแสดงว่าในการวาดความยาวจะมีขนาดเท่ากับ6เซนติเมตร โจทย์ถามอะไรคะนักเรียนโจทย์ถามถึงแผนที่ของธงชาตินะคะธงชาติไทย ธงชาติไทยนักเรียนมีรูปร่างเป็นรูปอะไรคะนักเรียน เป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมคะธงชาตินะคะนักเรียนมีรูปร่างเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังนั้นในการหาพื้นที่เราเรียนมาแล้วนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าหาพื้นที่ใช้สูตรอะไรคะนักเรียนกว้างคูณยาวถูกไหมคะดังนั้นเราก็หาความกว้างมาได้4เซนติเมตรความยาวได้6เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ ว่านุ่นวาดธงชาติไทยมีพื้นที่เท่าไหร่ก็เอาความกว้างคูณความยาวก็จะมีพื้นที่เท่ากับ24ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตราส่วนขึ้นมาบ้างไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะเล่มนี้นะคะในหน้านะคะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 123 ถึง 124 ซึ่งในหน้าที่ 123 ถึง 124 เนี่ยเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องมาตราส่วนที่เราเรียนไปแล้วนะคะนักเรียนให้นักเรียนตอบคำถามนะคะลงในเล่มหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะนักเรียนทำหน้า 123 นะคะถึงหน้า 124 นะคะวันนี้มีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำนะคะทั้งหมด 2 หน้านะคะนักเรียนเป็นการตอบคำถามนะคะสั้นๆนะคะไม่ยากเลยนะคะนักเรียน นักเรียนคะครูขอฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะหรือแบบทดสอบเก็บคะแนนในบทที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำเพื่อเก็บคะแนนให้ครูด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในวันอังคารค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน